สวัสดีค่ะ พี่ชื่นเตรียมอีกแล้วจ้าแม่ค้าชื่นเตรียมอีกแล้ว นี่กล้วยพี่ชื่นสวยไหมนี่ดูเลยดูเลย <laughs> สองหวีอยู่ในป่าโอ้ยเสียดายพี่ชื่นไปเจอ แบบงอมเลยล่ะมันล้มนะล้มอยู่ในป่าแต่พี่ชื่นจำได้ว่ากล้วยพี่ชื่นมีอยู่ตรงนี้ ดีว่าไปเจอไอ้นกจิกไปสองหวี พี่ชื่นแล้วก็พี่ชื่นก็ตัดออกแล้วก็ทิ้งไว้ตรงนั้นเลยให้นกมันกินไป อันนี้เราก็ <laughs> เอามาได้แค่นี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ชื่นจะไปขายของนะคะดูเนี่ยเดี๋ยวพี่ชื่นดูมะพร้าวพี่ชื่นเนี่ย พี่ชื่นเนี่ยวันนี้เอารถไปกับรถคันนี้ไปเพราะตลาดตรงนี้แบบไม่มีที่จอดรถ เราเอารถตู้ไปเราก็กลัวเนาะ ถ้าเกิด รถ อันไอ้คันนี้ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่ามันนั่นมาก เราก็เอาถ้าเป็นไปได้เราก็ ไม่อยากให้รถเสียหายใช่ไหมเราก็เลยพี่ชื่นก็เลยเอาคันนี้ไป แบบตลาดไม่มีที่จอดรถเลยตลาดแน่นมากพรุ่งนี้ตลาดนัดแล้วพี่ชื่นก็ ไปขอที่เขาไว้ได้แล้วไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะโอเคกันหรือเปล่านะทำไมงั้นก็พี่ชื่นก็เคว้งอีกแล้วนะ ปอกมะพร้าวอยู่นี่ก็ดึกเกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะเนี่ยพี่ชื่นก็โอ้โหหนาวมากเลย วันนี้หนาวอากาศเย็นจับเลย ค่ะพี่ชื่นก็มีอีกหนึ่งรายการนะดูพี่ชื่นปอกมะพร้าวนะ <laughs> พี่ชื่นลองเกามะพร้าวดูนะเกามะพร้าวเคาะ ปุ๊บเลยนะ แล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็มีอะไร มีมะกอมีมะรุมไปอย่างละหน่อย คือไปวางให้มันสวยๆอย่างนั้นเนี่ย มันก็คงขายไม่ได้หรอกเนาะเราก็ขายหลักๆก็ขายมะพร้าวได้แต่มะพร้าวแห้งพี่ชื่นปอกไป ประมาณ20 ลูกแล้ว ทั้งหมดก็เอาไปเยอะแต่ว่าพี่ชื่นไม่ปอกไปเอาที่ปอกไปเราจะไปปอกที่เราขายเผื่อมันขายไม่ได้มันจะได้ไม่เสียนะถ้าปอกแล้วมันจะ น้ำมันจะขอกแขกขอกแขกอะไรมั่งเนาะเดี๋ยวก็เราก็ มันจะเสียแต่พี่ชื่นเสียดายนะแบบ ก็เลยเอาไปปอกที่นู่นถ้าใครซื้อเราก็ปอกเลยอย่างเงี้ย พี่ชื่นก็มีมะพร้าวขนมมีมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็มีกล้วยนะคะก็ให้ดูเนาะว่าเออเนี่ยพี่ชื่นก็ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งที่เหนื่อยเนาะแต่เราก็ชีวิตชาวสวนก็ การค้าขายมันก็เป็นมานานแล้วที่พี่ชื่นทำอย่างเงี้ยนะแต่พี่ชื่นก็พอใจนะพอทำได้ก็ดีใจเนาะเอาพี่ชื่นให้ดูเนาะว่ากล้วยพี่ชื่นสวยจ้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ